ก็สวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ชมรมคนรักวีโก้นะครับผมเดี๋ยวจะมาแนะนำแนวทางการเปลี่ยนยางฝาครอบวาล์วนะครับผม แบบง่ายๆนะผมแบบง่ายๆเลยนะครับผมนี่ครับรุ่นนี้นะครับผม วีโก้จะมันเหมือนกันนะเนาะรุ่นของผมมันมีอินเตอร์นะก็ถอด ถอดไว้อะไรหมดนะถอดไปหมดแล้ว ถอดสายฟงสายไฟนะผมอันนี้ก็ไม่ต้องบอกนะมั้งถอดสายไฟถอดไม่ยากหรอก มันก็มีตัวบีบนะบีบตรงเนี้ย สายไฟอยู่ตรงนี้นะ ก็บีบบีบตูดเงี้ยบีบแล้วก็ดึงนะบีบแล้วก็ดึงบีบแล้วก็ดึงโอเคนะครับ ถอดสายไฟออกมาก่อนนะครับผมสายไฟอยู่ตรงนี้นะถอดไปหมดก่อนเนาะ เสร็จเรียบร้อยก็ถอดน็อต ถอดน็อต ตรงนี้นะหนึ่ง หนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวหกตัวนะครับด้านนี้หกตัว ด้านนี้หนึ่งตัว สองตัว สามตัว สี่ตัว ห้าตัวหก หกตัวอ่ะ ก็ไล่ดูตรงตูดมีอยู่สองตัวนะครับถอดถอดหมดแล้วนะถอดถอดน็อตออกหมดแล้ว ก็มาถอดอันนี้นะครับผม ถอดอันนี้ออกใช้เบอร์สิบเจ็ดนะครับถอดออก ถอดให้หมดเลยนะครับผมเสร็จแล้ว ท่านก็หาเหล็กมา เอาไม้ก็ได้เอาอะไรก็ได้แล้วแต่ท่านมีครับท่านก็เอามาโยงครับโยงแล้วก็ดึงขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ อ่าแค่นี้พอนะครับผมไม่ต้องมาถอดด้านล่างนะครับผม มันถอดยากนะครับผมด้านล่างไม่ต้องถอด ก็คลายตรงนี้ออกไปก่อนก็ได้นี่นี่ตัวเนี้ย นี่ครับมันล็อกมันล็อกท่ออยู่ตรงเนี้ย เพื่อให้มันอ่าขยับตัวได้นะครับผม อ่าเราจะได้ดึงขึ้นมาได้นะครับผม มันก็ดึงขึ้นมาได้แหละนี่ดึงขึ้นมาได้นะครับ ดึงขึ้นมาให้มันพ้นตรงนี้นะครับผม อ่าพ้นเลยนะครับแค่นี้เองครับผมแค่นี้เองครับอุปสรรคก็คือตรงนี้แหละ อ่าถ้าเราไม่ดึงเนี่ยมันจะมามันจะมาคาอยู่ตรงนี้นะครับมันจะเปิดฝาไม่ได้นะครับผม อ่าเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเสร็จเรียบร้อยเมื่อมัดเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ท่านก็ต้องมา แงะตรงนี้ออกก่อนนะครับผม แงะตรงนี้เอานะเนี่ย ไอ้ซีลซีลกันฝุ่นกันรั่วอะไรของมันเนี่ยถ้าไม่งัดออกมันดึงไม่ขึ้นนะครับผม มันไปมันจะไปเกาะอยู่กับไอ้เนี่ยข้างในเนี่ยเห็นไหมเกาะอยู่ในตัวข้างในเนี่ย อย่างเงี้ยตรงนี้ออกก่อน อย่าลืมแงะนะครับผมถ้าไม่แงะถ้าถ้าไปงัดขึ้นมานี่มันขาดเลยนะเนี่ยแงะออกมาแงะครับผม แงะออกมาแงะเลยเนี่ย นี่ครับมันก็หลุดออกมาแล้วเนี่ย แงะมาให้ทุกตัวเลยครับแงะทุกตัวเลย อ่าแงะทุกตัวเสร็จเรียบร้อยครับ แงะทุกตัว อ่าแงะทุกตัวเลยนะครับผม แงะมาเสร็จเรียบร้อย อ่าแงะแค่นี้มันก็หลุดแล้วครับผมไม่มีอะไรแล้วก็ดึง ก็เปิดฝาขึ้นได้เลยนะครับผม เอาเลย เสร็จแล้วก็ยกขึ้นมาได้เลย นี่ครับ มันก็ออกได้ครับผมนะครับแค่นี้เองครับ นี่ครับออกแล้วฮะ อ่าเวลาใส่ท่านก็ใส่ ใส่ตะแคงลงไปตะแคงลงไปแค่นี้เข้าแล้ว โอเค อ่ะถอดมา แค่นี้แหละ เดี๋ยวไปเปลี่ยนก่อนนะ โอเคโอเคแค่นี้แหละ อ่าถ้าท่านถ้าท่านขี้เกียจถอดนะผม ถ้ามันรั่วครั้งแรกอะ่ะ ไม่ต้องไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ครับถ้ามันรั่วครั้งแรกเลยนะ ให้ท่านมาขันน็อต ขันน็อตเพิ่มนะครับผมขันน็อตลงไปอีกเพราะว่าน็อตมันหลวมนะครับผม ไอ้ไอ้ยางมันยุบตัว ยางยุบตัวมันก็เลยทำให้น็อตมันหลวมทำให้ฝามันหลวมนะขันน็อตลงไปใหม่ครับ ขันย้ำลงไปอ่ะ ลองดูสักรอบหนึ่งนะครับผม โอเคนะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับผม ความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะ บางทีช่างเขาก็หมกเม็ดไว้ไม่บอกเรานะ หลอกให้เราทำยากอะ่ะ อย่างนี้ง่ายๆอ๋อโอเคไป บ้านไปบ้านมั่นมัน โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาซื้ออะไรก่อน เอาวางไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวตัวอะไรเข้าไป เนี่ย เรียบร้อย ไปหาทำเอาเองก็ได้นะไม่ต้องไปจ้างเขาหรอก